อาจารย์บ้าคนนี้ทําให้ชีวิตลูกศิษย์เปลี่ยนไปเขามีชื่อเสียงเลื่องลือว่าเป็นปราดผู้รู้แจง้งผู้คนทั่วสารทิศ จึงเดินทางมาหาเขาแต่ก็ต้องผิดหวังเพราะเห็นว่าเขาเป็นบ้าบางวันก็หัวราะคนเดียวบางวันก็นั่งคุยกับต้นไม้แต่มีชายหนุ่มอยู่คนหนึ่งครับที่ไม่ยอมไปไหนและยืนกรานจะอยู่ช่วยอาจารย์จนกว่าจะได้คําสอนจากเขาไม่ว่าอาจารย์จะบ้าบอยังไงชายคนนี้ก็ยังอยู่คอยช่วยเหลือโดยไม่เคยบน่น3เดือนผ่านไปอาจารย์ก็หยุดทําตัวประหลาดและบอกชายหนุ่มว่าเจ้าผ่านการทดสอบแล้วเขาถึงกับงงและถามว่าท่านทดสอบอะไรข้ารึ ค่าแค่อยากรู้ว่ามีใครไหมที่ไม่ด่วนตัดสินผู้อื่นจากภายนอกและมีความอดทนพอที่จะเรียนรู้คุณค่าที่อยู่ภายใน ชายหนุ่มจึงได้เรียนรู้ว่าปัญญาที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การด่วนตัดสินคนอื่นแต่อยู่ที่การเปิดใจให้กว้างและมองทุกสิ่งด้วยหัวใจที่เป็นกลางหลายครั้งในชีวิตครับที่เรามักจะด่วนตัดสินผู้อื่นจากภายนอกหรือภาพลักษณ์ที่ดูดีในโซเชียลแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นแค่เปลือกนอกเท่านั้นเพราะคุณค่าที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่ตาเห็นแต่อยู่ที่จิตใจและการกระทำต่างหาก